พระเกจิก็ราคาก็ตกลงอย่างเงี้ย
อ๋อจตุคาม
เราก็ไปช้อนซื้อ 5,000
จตุคามนี่ปี 40นะ
40
40
5,000บ้าง8,000บ้างเก็บมาอย่างเดียวเลยไม่รู้แท้หรือเก๊นานนะ
นี่พี่ FC
เออ
มากี่องค์ไม่รู้ จะมีแท้ไหมเดี๋ยวเรามาชมเอาองค์แรกที่แบบ
อ่า
ดูง่ายๆก่อนเลยคุณลุงเก็บมานานไหม
เก็บมา20 ปีแล้ว
20 ปีแล้วไปเจอที่ไหนมา
ก็เดินบนพันทิปกันละ
อ๋อเหรอ
เออ
อย่างองค์เนี้ยพยศใหญ่พี่ FC
อืม
ไม่แท้ถ้าแท้3
อืม
ถึง 4 หมื่น
จ้า
ทองแดงไปต่อนะ
อืม
อันนี้อะไรเนี่ย รุ่นแรกเลยเหรอคุณลุง
อันนี้น่าจะไม่ฮะ น่าจะไม่ได้แล้ว
ไม่แท้ค่ะพี่ FC เหรียญรุ่นแรกลมดำแท้ๆแสนสองแสนต้องมี
ใช่
จะมีแท้ไหมเนี่ยต้องรอลุ้นใช่ไหม
อืม
เฮ้ย มีลุ้น จับแล้วจิตสัมผัสเลย องค์นี้แท้โอ้โหรอดแล้วคุณลุง
จ้า
รอดแล้ว แยกแท้ไว้ก่อนนะคะแท้แล้วเฮ้ยล็อกเก็ตก็มาล็อกเก็ตนี่ไม่ใช่นะ
นี่น่าจะออกว่าตึก
ใช่ฉากนี้ไม่มีนะคะที่ออกวัดประดู่ฉิมพีล็อกเก็ตหลวงปู่โต๊ะหน้าตาแบบนี้ไม่ใช่นะจ๊ะ
จ้า น่า อ่า ตัวนี้น่าจะออกว่าตึก
ต่อไปรูปเหมือน โอ้โหโค้ดนี่เก๊เลยเข้ามาชมเห็นไหมไม่รู้อะ
ใช่
โค้ดตัวนี้เก๊เลย
ใช่
ขอพูดตรงๆนะคุณลุง
ไม่ได้ไม่เป็นไร
กลัวจะทำร้ายจิตใจ
เออ
เตารีด เกสรแท้อันนี้ไม่ต้องลงกล้องเลยแต่ลงหน่อยดีกว่ากันพลาด บล็อกอะไรเดี๋ยวมาดูนะคะ
น่าจะเป็นบล็อกสอง
บล็อก3
บล็อกสามเนี่ย
แตก2ฝั่ง
อืม
เข้ามาชม
อืม
เตารีดนะคะบล็อก3แตกฝั่งนี้
อืม
กับฝั่งนี้เห็นไหมเนี่ย แตก2ฝั่งบล็อก2แตกฝั่งเดียวบล็อกแรกไม่แตกเลย
อ๋อ บล็อกแตกไม่ล็อกแรกไม่แตกอืม
รอด2องค์แล้วเรามาดูองค์สุดท้ายจัมโบ้2รอดไหนไม่รู้ โอ้โหคุณลุง พี่ FC มาลุ้นไปพร้อมๆกัน ขอลงกล้องมา ถ้าองค์นี้แท้นี่ถือว่าได้เงินเลยนะ
ครับ
พระแท้ค่ะรอดแล้วจัมโบ้2แท้แต่มีกระท้อด้านหลังนิดนึงเป็นธรรมไม่ธรรมชาติอันนี้กระท้อจริงๆคุณลุงใส่แบบนี้
จริง เพราะใส่อย่างนี้
ใช่ก็เลยกระเทาะไม่ใช่กระเทาะธรรมชาติถ้าธรรมชาติเนี่ยเนื้อด้านในมันยังเป็นสีเดิม
จ้ะ
ที่มีคราบแป้งถ้าเห็นเนื้อข้างในเมื่อไหร่นั่นคือกระเทาะใหม่
กระเทาะติด
มีรอด3องค์เปิดราคาไงจ้าคุณลุง เก๊4รอด3
สามองค์
เปิดเลยคุณลุงราคาแล้วแต่คุณลุงพาเป็นของคุณลุงจ้ะ บวกกำไรเลยคูณ10คูณ100แล้วแต่
สามองค์นี้สัก200,000ได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ใช่ไหม ดาว่ามาเลย
อยากลองฟังราคาในใจคุณลุงจริงๆเราก็มีราคาในใจของเราเรามาดูว่าเราจะมาเจอกันตรงกลางได้ไหม
อืม อ่า
เพราะตอนนี้อย่างองค์นี้ดาบอกเลยเกสรก็เล่นหาอยู่ 40,000 บวกลบราคาขายนะ
จ้ะ
ดาก็อาจจะซื้อได้ราวๆองค์นี้อยู่ที่ 35,000ตีเป็นองค์ไปเลย
ครับ อ่า
35,000เตารีดบล็อก3 7,000
อืม
เพราะว่าเคยขึ้นนะพี่ FC รุ่นเนี้ยเคยขึ้นไป 20,000
เคยขึ้นไป
แต่ตอนนี้ไม่ถึงแล้ว
เหรอ อ๋อ
ก็จะเหลือประมาณ หมื่นเล็กๆหมื่นบวกลบ
อืม
จัมโบ้องค์นี้ที่มีกระท้อด้านหลังหนูอาจจะไหวราวๆ 65,000 ค่ะคุณลุง รวมยอดให้ก่อนลองฟังดู ก็จะเป็น 35,000 บวก 7,000 อันนี้เบียดมากนะหนูว่ามันกำไรหลักพันเองอะและขายได้เมื่อไหร่ไม่รู้ 107,000 ค่ะคุณลุง
107,000เอามาอีกหน่อยนะสัก100,000นะ
คุณลุงขอ100,000
อืม
มันจะหนักจะเบียดมากแล้วอย่างเขาว่าองค์นี้ไม่มีกำไรเลย
100,000 รู้ว่าองค์เนี้ยราคาไม่ค่อยขึ้น
ไม่ดีใช่ค่ะ
ไม่ค่อยดี พระใหญ่หรือเปล่า
ด้วยความที่พระองค์ใหญ่
นะ องค์ใหญ่
จึงทำให้นะปัจจุบันเนี่ย
อืม
ซื้อขายได้ยากขึ้นแต่ถามว่าพิธีมวลสารดีมากๆเหมือนกันก็เอาเป็นว่า
ใช่ ครับ
โอ้โหหนูจะเหนื่อยไปนิด ให้ค่าน้ำมันคุณลุงแล้วกัน 108,000 ใจอยากให้นะเนี่ย
เหรอ
ใจอยากให้แต่ต้องขอคุณลุงเลยอ่ะ
อ่า 100,000ไม่ได้เหรอ 110,000อืม
เหนื่อยนะคุณลุง
อืม
เอางี้คุณลุง ให้คุณลุงละกันเดี๋ยว FC หาว่าดาไม่
เออ
ยืดหยุ่นให้ FC เลยให้คุณลุง
เออ
110,000 3 องค์
เออ
ผู้รอดชีวิตจาก7รายการเก๊ไป4แท้3รับเงินสดๆกลับบ้านค่ะเก็บมา
เก็บเก็บมา20 ปี
20 ปีก็ยังดีนะก็ยังดี3องค์นี้ทุนประมาณเท่าไหร่
ตอนนั้นซื้อยุคจตุคามกำลังดังๆอยู่นะพระเกจิก็ราคาก็ตกลงอย่างเงี้ย
อ๋อจตุคาม
เราก็ไปช้อนซื้อ 5,000
จตุคามนี่ปี 40นะ
40
40
5,000บ้าง8,000บ้างบางองค์ก็เก็บมาอย่างเนี้ยเก็บมา20 ปีแล้วเนี่ย
20 ปี
องค์เนี้ยก็เช่าต่อจากเพื่อนมา
เช่ามาแพงไหมตอนนั้น
เช่าตอนนั้นก็แบ่งกันมาประมาณ10,000
10,000
อืม
ก็เท่ากับว่าวันนี้ก็กำไรไปเต็มๆนะ
<laughs>
ไอองค์อื่นไม่รู้แต่วันนี้3 องค์จบ
อ่า
110,000ขอบพระคุณคุณลุงค่ะ
ครับ